สีสันโซเชียลนะครับนำรอยยิ้มมาฝากกันอีกแล้วครับท่านและแน่นอนฮะเราจะต้องมีคลิปของน้องสุนัขมาฝากกัน
ค่ะ อืม
แต่ว่าน้องตัวนี้น่าสงสารมากๆจากผู้ชม
ทำไมล่ะ
กลายเป็นผู้แสดง
ฮะ
นะฮะเป็นลาบราดอร์นะครับตัวแบบน่ารักเลยนะฮะชื่อว่าคูเปอร์
ค่ะ
ชมอยู่ดีๆอ่ะทำไมมันกลายเป็นเราต้องไปแสดงนะเอาลองชมฮะ
เอา
คนแซวกันเต็มเลยครับบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไปนั่งดูนานไปไหม
เออ
ขาเป็นเหน็บไง
เอา
เขาก็เลยนึกว่าป่วยก็เลยให้เข้าไปร่วมแสดงด้วย
โอ้
นะบางคนก็บอกว่าโอ้โหสายตาวิงวอนมากช่วยพาฉันไปจากตรงนี้ได้ไหม
อืม
สุนัขหลายตัว ชมพู่เลี้ยงว่ะ
หนูไม่ได้เลี้ยง
เวลาเข้าพวกคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลสัตว์นะ
มันกลัวไหม
โอ้โห
มันรู้เนาะ
มันรู้แล้วนี่อยู่ๆโดนจับไปแบบเนี้ยใจคอจะเป็นยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ไหวดูดิดูสายตาดิช่วยด้วย
นุชเราไม่ได้ป่วย
ดูดิกังวลมาก
อืม
นะฮะคนบอกเอ็นดูแล้วก็กลัวว่าพี่คนนี้เขาจะปั๊มอย่างนี้หรือเปล่า
เออใช่ คิดอยู่บางทีมันทำแบบคลิปจิตวิทยาหลอกหมาหลอกแมวได้นะเอาตุ๊กตามาแกล้งเนี่ย
เนี่ยน้องก็เลยกลัวไง
โอ้
คูเปอร์บอกอะไรกันวะเนี่ย
โอ้
<laughs> อยู่ดีๆแท้ๆดูสิ
ย <laughs> สายตาน่าเอ็นดูมาก
ครับ
ไปที่เรื่องน้องหมาต่อคุณผู้ชมช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเคยเห็นคลิปที่รองเท้ากิน เท้าคนอะ หลายอันเลยใช่ไหม
รองเท้าหนีบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่รองเท้าที่สวมเข้าไปสิ
ช่วงสงกรานต์ไง
แล้วมันพึบเข้าไป
มันรุดหลุดไปอย่างงี้
รองเท้ากินขาคนแต่อันนี้ไม่ได้กินขาคนเกิดกับน้องหมาบ้างแหละกินยังไงไปดูกันค่ะ
ครับ
โอเลี้ยง มึงใส่รองเท้ากูทำไม โอเลี้ยง
เอ้า
ใส่รองเท้ากูโอเลี้ยง โอเลี้ยง มึงใส่รองเท้ากูทำไม
เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
มองอยู่ตั้งนานเพิ่งมาเห็นตอนท้ายดู
เนี่ยอยู่ขาหลัง
โอ้ยตายละ
โอเลี้ยง
ครับ
ขโมยรองเท้านุชไปใส่แล้วอยู่ๆมันก็ไม่ได้อยู่ที่เท้าไงมันก็เป็นเหมือนอาการเท้ากินคนน่ะ
โอ้ ฮะ
น้องเดินสะบัดขาพยายามจะให้มันหลุดแล้วนะโอ้แต่เจ้าของรองเท้าได้ยินเสียงไหมล่ะโอเลี้ยง
ฮะ
กินรองเท้าไปทำไม ใส่รองเท้าทำไมแล้วก็ขำโอ้คนดูไป4 ล้านวิว
โอ้โห
โอ้โห คอมเมนต์บอกว่าน้องคิดในใจแม่หยุดขำแล้วมาช่วยหนูก่อน หนูสะบัดขาก่อนนะแม่ แล้วก็บางคนบอกน้องน้องก็เป็นรองช้ำยืมแม่ใส่แป๊บนึง
โอ้โหดูดิ
น่าจะไปเผลอเหยียบอะแหละ
ใช่
แล้วมันเลยพึบเข้าไป
ตอนจะเข้าบ้านนั่นแหละ
เนี่ยแล้วเขาพยายามเดินแล้วเขาก็จะแดดสะบัดสะบัดมันไม่ออกอ่ะ
เออ เอ็นดู
โอ้4 ล้านวิวคุณพระ
เอาบ้างไหมอะชมพู่
เอารองเท้ากินอะไรบ้างดีอะ
ก็กินเท้านั่นแหละ
เราสวนทางเรากินรองเท้าซะเลย
อะไร
เดี๋ยวก็เป็นดราม่าอีกโอ้ไม่ใช่เค้กซะด้วย
ได้เหรอ
ไม่ได้อะสิ
แลกยอดวิว
<laughs> ยอม
เอาไปคลิปหนึ่งฮะ น้องไก่
ค่ะ
น้องไก่นะฮะเขาเลี้ยงเป็นลูกชายสุดที่รัก
จ้า
ปรากฏว่าวันหนึ่งฮะ หาตัวไม่เจอ
อ้าว
รักมากฮะ
อุ้ย
เฮ้ยลูกหายอ่ะทำไงอ่ะ เดินหาทั่วบ้านเลยครับ สุดท้ายเจอละใครจับตัวไป
ไม่ได้สังเกต
เท้าหายท้องด้วย
เอ็นดูไหม
เอ็นดูมาก
คือเรียกตั้งนานหาตัวไม่เจอ
ค่ะ
สุดท้ายเดินมานี่นอนเปลอยู่นะครับ อันนี้คือในมุมมองของเขานะ
ค่ะ
แต่มุมมองของคนดูคือบอกเท้ามันติด
อ๋อเท้ามันติดตะข่าย มันออกไม่ได้มันไม่ได้ชิลนะคุณพี่
คนที่เลี้ยงอ่ะอ๋อไก่นอนเปล แต่คนดูคลิปเท้ามันติด แล้วก็พิมพ์กันใหญ่เลยยัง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 
ยังไม่ช่วย
ยังไม่ช่วย เนี่ยฮะแล้วน้องชื่อแบบแหมก็เข้าใจตั้งเนาะไข่เจียว
ไอ้อ๋อยตัวที่เอามาแล้วมันฟักอะเหรอ
ตัวเนี้ยเหรอ
อ๋อที่ซื้อไข่มาอ๋อเขาทำคอนเทนต์เรื่อยๆมั้งก็คือซื้อไข่มาแล้วจะเอามาเจียวแต่มันดันมีลูกขึ้นมา
อ๋อถ่ายไปเรื่อยๆ
มันก็เลยเขาก็เลยต้องเลี้ยง
อ๋อโตแล้วโตแล้วโตแล้ว
ไข่เจียวตัว
ตัวเดียวกัน
ไก่โตไวเนาะ
จริง
โอมแป๊บเดียวโตขนาดนี้
นี่คนดูไป 2.2 ล้านวิวอ่ะ
โอ้ทิ้งท้ายอีกคลิปได้ไหมทันไหมช่วงนี้กำลังฮิตเพลงของลิซ่า
อะไร
เวลาทำของตกคุณจะก้มเก็บอย่างเดียวไม่ได้นะ
ต้องทุบนะ
ตึ๊กตึ๊กตึ๊กนี่บางโรงเรียนเขาก็เอาเหมือนกันไปดูกันค่ะอ่ะจ้ะเป็นไงเอวพริ้วซะด้วยคนดูไป 3.8 ล้านวิวคุณผู้ชมมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าหน้าเสาธงยังพริ้วขนาดนี้ห้องพักครูจะขนาดไหน
<laughs> นี่แต่เอาจริงๆนะคุณครูเก่งมากนะ
ค่ะ
รู้ไหมเดี๋ยวนักเรียนนะเก็บกันใหญ่เลยอ่ะ
ไม่แล้วการสอนแบบนี้การเรียนการสอนที่ทันยุคทันสมัยแล้วไม่ได้เครียดอ่ะเด็กอยากไปเรียนนะ
เก่งมากเก่งมาก
อ่ะทิ้งท้ายกันไว้นะคะพี่ก๊อฟสคริปต์ตก
ฮะ
สคริปต์ตก
โอ้ย
อยากแกล้งอยากแกล้งเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากพิชพอยแบนด์ด้วยค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ